อ่ะวันนี้ก็ส่งรถสวยๆอีกเช่นเคยนะครับ เป็น FC หนองบัวลำพูนะครับอ่ะเจ้าของรถนะครับ อยู่ เกาหลีนะครับ ก็ให้ญาติมาซื้อให้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ FC จากเกาหลีนะครับรถสวยๆนะครับล้อดำดุมแดงนะครับ สภาพใกล้รถใหม่นะครับขึ้นรถบรรทุกจัดส่งแล้วนะครับ ถึงลูกค้าวันนี้เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ส่วน FC ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้รถสวยๆนะ เหมือน FC เกาหลีนะครับอ่ะยังมีให้เลือกเยอะอยู่นะ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาเรื่อยๆ มาเติมสต็อกทุกวันนะครับ มาเติมสต็อกทุกวันนะครับ ใครที่อยากได้ TT 3.50 พัดนะครับอ่ะราคาเริ่มต้นที่ 395,000 บาทนะครับ 460,000 490,000นะ ราคาไม่เกินนี้นะครับ ราคาไม่เกินนี้นะครับ ใครอยากได้ราคากลางๆนะครับ เลือก 460,000นะ มีให้เลือก 2-3 คันเลยนะครับ ใครอยากได้ราคาที่ขยับขึ้นมาก็จะได้รถที่ชั่วโมงน้อยๆชั่วโมงหลักร้อยนะครับอ่ะ094 706 4430 นะอ่ะส่วนใครที่อยากได้รถที่ไม่ถึงกับ 50 แรงก็จะเป็น TT 3.40 นะ อ่ะเรามีราคาอยู่ที่ 380,000นะครับ 380,000อ่ะแล้วก็คันนี้เลยนะครับ 380,000นะครับอ่ะแล้วก็นี่เลยนะครับ 420,000นะค่อนข้างใหม่เลยนะครับ แล้วก็อีกคันนะครับ 450,000 บาทนะครับ เป็น ตัวพัดนะครับ เป็นตัวพัด ตัวพัดเรามี 2 คันนะ ขายอยู่ 450,000 เองนะครับ 094 706 4430 นะครับ แทรกเตอร์มือ 2 ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลย อยากได้นิวฮอลแลนด์อยากได้คูโบต้า อยากได้ยันมาให้โทรหาเสี่ยอ้วนด่วนๆ ให้โทรหาเสี่ยอ้วนด่วนๆ 094 706 4430 นะครับ แทรกเตอร์มือ 2 ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้คันนี้ หรืออยากได้คันไหน อยากได้สภาพไหนนะครับ ให้โทรมานะครับ อ่ะเดี๋ยวรถสวยๆก็จะจัดส่งให้ตามที่ FC อยากได้เลยนะครับอ่ะ แล้วก็อะไรอีก <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับ L5018 ก็เยอะนะครับ MU49 ก็เยอะถูกทุกคันนะครับ จัดโปรทุกคันนะครับ ให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับอ่ะสนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าครับ